ว่าด้วยทัศนติกะที่ 8 พึงทราบวินิจฉัยในหมวด 3 แห่งทัศนธรรมต่อไปนี้ บทว่าทัสเนนะได้แก่โสดาปัตติมรรค จริงอยู่โสดาปัตติมรรคนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ทัศนะเพราะเห็นพระนิพพานครั้งแรก ส่วนโคตรภูย่อมเห็นพระนิพพานก่อนกว่าแม้ก็จริง ถึงอย่างนั้นโคตรภูญาณ โคตรภูญาณนั้นก็ตั้งอยู่ในฐานะแห่งอาวัชนะของมรรค เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้มาสู่สำนักของพระราชาด้วยกรณียะอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้เห็นพระราชาผู้ประทับบนคอช้างกำลังเสด็จดำเนินไปตามถนนแต่ที่ไกลเทียว ถูกเขาถามว่าท่านเฝ้าพระราชาแล้วหรือ แม้เห็นแล้วก็กล่าวว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้เฝ้า เพราะความที่กิจอันบุคคลพึงกระทำตนยังมิได้กระทำ ฉันใดโคตรภูแม้เห็นพระนิพพานแล้วก็ไม่เรียกว่าทัศนะ เพราะไม่มีการละกิเลสที่ควรกระทำฉันนั้น เหมือนกัน ทุติยบทว่าภาวนายะได้แก่มรรคทั้งสามที่เหลือ จริงอยู่มรรคทั้งสามที่เหลือย่อมเกิดขึ้นในธรรมอันปฐมมรรคเห็นแล้วนั่นแหละ ด้วยสามารถแห่งภาวนาย่อมไม่เห็นอะไรอะไรที่ปฐมมรรคไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่าภาวนา บทที่ 3 กล่าวไว้ด้วยการปฏิเสธบททั้งสองข้างต้น ว่าด้วยทัศนเหตุติกะที่ 9 พึงทราบวินิจฉัยในติกะในลำดับต่อไป เหตุที่พึงละด้วยโสดาปัตติมรรคมีอยู่แก่ธรรมเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นธรรมเหล่านั้นจึงชื่อว่าทัสเนนปหาตัพพเหตุกา แม้ในทุติยบทก็ในนี้เหมือนกัน ในตติยบทไม่พึงถือเอาเนื้อความอย่างนี้ว่า เหตุที่พึงละด้วยโสดาปัตติมรรคและมรรคเบื้องบนสามไม่มีแก่ธรรมเหล่านั้น พึงถือเอาเนื้อความอย่างนี้ว่า เหตุที่พึงละด้วยโสดาปัตติมรรคก็มิใช่ และด้วยมรรคเบื้องบนสามภาวนาก็ไม่ใช่ มีอยู่แก่ธรรมเหล่านั้น จริงอยู่ เมื่อถือเอาความนอกจากนี้ ก็ไม่พึงถือ เอาเหตุกธรรม เพราะว่า เหตุเท่านั้นไม่มีแก่ธรรมเหล่านั้น แม้ในสเหตุกะธรรมทั้งหลาย ธรรมใดที่ละด้วยโสดาปัตติมรรคและมรรคสามเบื้องบนพึงมีได้ การละธรรมที่ไม่มีเหตุ ย่อมถูกต้อง การละธรรมที่มีเหตุย่อมไม่ถูกต้อง เพราะว่า เหตุของธรรมเหล่านั้นนั่นแหละ ท่านกล่าวว่าไม่พึงละ ด้วยโสดาปัตติมรรคและมรรคสามเบื้องบน ธรรมเหล่านั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสไว้ และแม้เหตุและ ธรรมทั้งสองนี้ ก็ไม่ประสงค์เอา เพราะฉะนั้นพึงถือเอาเนื้อความนี้ว่า เหตุธรรมทั้งหลายไม่พึงละด้วยโสดาปัตติมรรค ไม่พึงละด้วยมรรคสามเบื้องบนมีอยู่ เพราะเหตุนั้น ธรรมเหล่านั้นจึงชื่อว่ามีเหตุที่พึงละด้วยโสดาปัตติมรรคก็มิใช่ ด้วยมรรค สามเบื้องบน ก็มิใช่ ว่าด้วยอาจยคามิติกะ ที่ 10 พึงทราบวินิจฉัยในหมวดสามแห่งอาจยคามิธรรมต่อไปนี้ ธรรมใดอันกรรมและกิเลสย่อมก่อสร้างไว้ เพราะเหตุนั้น ธรรมนั้นจึงชื่อว่าอาจยะ คำว่าอาจยะนี้เป็นชื่อของธรรมทั้งหลายที่เป็น ไปของสัตว์ผู้ดำเนินไปสู่ปฏิสนธิและจุติ อธิบายว่า กรรมและกิเลสทั้งหลายย่อมถึงปฏิสนธิและจุตินั้น หรือว่า ย่อมยังบุคคลนั้นให้เป็นไปโดยเป็นเหตุให้ปฏิสนธินั้นสำเร็จ ตามที่กล่าวแล้วนั่นแหละ ธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่าอาจยคามิโน เพราะอัตถะว่า ย่อมยังสัตว์ให้ถึงปฏิสนธิและจุติ คำว่าอาจยคามินี้เป็นชื่อของกุศลและอกุศล ที่มีอาสวะ พระนิพพานปราศจากความ ก่อเกิด เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าอปัจจยะ เพราะปราศจากความก่อเกิดขึ้นปฏิสนธิและปจุตินั้นนั่นแหละ ธรรมเหล่าใดย่อมถึงพระนิพพานอันเป็นอปัจจยะ ธรรมเหล่านั้นชื่อว่าอปัจจยคามิโน เพราะกระทำพระนิพพานนั้นให้เป็นอารมณ์เป็นไป คำว่าอปัจจยคามีนี้ เป็นชื่อของอริยมรรค อีกอย่างหนึ่งกรรมและกิเลสเหล่าใดก่อสร้างยังปฏิสนธิและจุติให้เป็นไปอยู่ เหมือนช่างอิฐก่อกำแพง เพราะเหตุนั้น กรรมและกิเลสเหล่านั้นจึงชื่อว่าอัจจยคามิโน ธรรมเหล่าใดไม่ก่อสร้างปฏิสนธิและจุตินั้นให้เป็นไปเหมือนบุรุษทำลายอิฐที่ก่อสร้างแล้ว ก่อสร้างแล้ว เพราะเหตุนั้นธรรมเหล่านั้นจึงชื่อว่าอปัจจยคามิโน บทที่สามท่านกล่าวปฏิเสธสองบทต้น ว่าด้วยเสขติกะที่ 11 พึงทราบวินิจฉัยในหมวดสามแห่งเสขธรรมต่อไปนี้ ชื่อว่าเสขะ เพราะเกิดแล้วในสิกขาสามดังนี้บ้าง ชื่อว่า เสขะ เพราะเป็นธรรมของพระเสขะเจ็ดดังนี้บ้าง ชื่อว่าเสขะ เพราะกำลังศึกษาอยู่โดยยังไม่สำเร็จการศึกษานั่นแหละ ชื่อว่าอเสขะ เพราะไม่ต้องศึกษา เพราะไม่มีสิ่งที่พึงจะศึกษาให้ยิ่งขึ้นไปอีก อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอเสขะ เพราะพระอเสขบุคคลถึงความเจริญที่สุดแล้ว คำว่าอเสขะนี้เป็นชื่อของธรรม คืออรหัตผล บทที่สามท่านกล่าวไว้โดยปฏิเสธสองบทข้างต้น